โรงเรียนบ้านคำกลิ้ง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 บ้านคำกลิ้ง ตำบลบ้านจั่น อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี รหัสไปรษณีย์ 41000 โดยมีผู้อำนวยการสถานศึกษาชื่อว่า นางน้ำค้าง ป้องนางชัย มีบุคลากรทางการศึกษา โดยรวมประมาณ 20 คน มีนักเรียนทั้งหมด 297 คน ระดับชั้นที่เปิดสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลไปจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น วิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านคำกลิ้ง ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ชุมชนมีส่วนร่วมในการศึกษา โรงเรียนบ้านคำกลิ้งมีอาคารต่างๆ มากมาย และยังมีโดมที่คณะกรรมการสถานศึกษาและชาวบ้านร่วมกันระดมทุนเพื่อสร้างโดมขึ้นมา ภายในโรงเรียนมีสนามกีฬาต่างๆ เพื่อให้นักเรียนได้เล่นกีฬาในเวลาว่าง การเดินทางของนักเรียนส่วนใหญ่ของโรงเรียนบ้านคำกลิ้ง โดยส่วนใหญ่แล้วจะเดินทางมาโดยการที่มีผู้ปกครองมาส่ง และมีบางส่วนที่มีการมากับรถรับส่งและเดินทางมาด้วยตนเอง การเข้าแถวเคารพธงชาติตอนเช้า จะเข้าแถวประมาณ 8:15 น.ไปจนถึง 8:45 น.โดยจะมีการให้สวดมนต์ไหว้พระ การทำความเคารพกันระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้อง มีการพบปะพูดคุยจากครูเวรประจำวัน และมีการนำเสนอภาษาอังกฤษวันละคำ โดยการที่ให้ตัวแทนนักเรียนออกไปถือตัวอักษรภาษาอังกฤษ และคุณครูก็พาสะกดและอ่าน พร้อมทั้งแปลความหมายในทุกๆเช้า โดยปกติจะเข้าแถวในโดม แต่ในวันที่มีอากาศค่อนข้างหนาวเย็น จะย้ายมาเข้าแถวในฝั่งที่เป็นสนามฟุตซอล เพื่อให้นักเรียนได้รับความอบอุ่นจากแสงแดด ภายในโรงเรียนของโรงเรียนบ้านคำกลิ้ง จะมีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้นักเรียนได้เกิดกระบวนการเรียนรู้ กระตุ้นให้ผู้เรียนมีความสนใจผ่านสื่อต่างๆ จากการที่ได้สังเกตการสอนในชั้นเรียน ทำให้ได้เรียนรู้กระบวนการในการจัดการชั้นเรียน และได้รู้เทคนิคการสอนของครูผู้สอน ทำให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้หนึ่งคาบเรียนของตนเองที่ได้รับมอบหมายมา ในหนึ่งคาบเรียนที่ได้สอนคือ สอนนักเรียนเรื่องการบวกลบคูณหาร โดยมีกิจกรรมคือ สมการหรรษา โดยต้นคาบเรียนจะเป็นการสอนเรื่องการบวกลบคูณหาร เพื่อให้นักเรียนได้เกิดการเรียนรู้และเข้าใจ และนำไปใช้ในขั้นตอนการเล่น และกิจกรรมสมการหรรษาจะให้เล่นโดย แบ่งกลุ่มให้นักเรียนกลุ่มละเท่าๆกันจำนวน 4 กลุ่ม โดยจะมีบัตรที่มีตัวเลข 1 ถึง 100 และเครื่องหมายบวกลบคูณหาร และเท่ากับจำนวน 4 ชุด แจกกลุ่มละ 1 ชุด โดยให้นักเรียนนำเลข 1 ถึง 100 นำมาบวกลบคูณหารกัน และหาคำตอบ แล้วทำการต่อสมการให้สมบูรณ์ เสร็จแล้วก็จะไปแปะมือเพื่อนเพื่อที่จะคิดสมการในข้อต่อไป กลุ่มไหนที่ผู้เล่นคนสุดท้ายเสร็จก่อนจะเป็นผู้ชนะ แต่จะมีการตรวจเช็คคำตอบหลังจากผู้เล่นคนสุดท้ายของทุกกลุ่มเสร็จแล้ว ถ้าผู้เล่นกลุ่มแรกที่เสร็จก่อน แต่คิดสมการผิด ก็จะให้กลุ่มที่เสร็จลำดับต่อไปตามลำดับเป็นผู้ชนะ จากการที่ได้ไปสังเกตการสอนที่โรงเรียนบ้านคำกลิ้ง ตลอดเวลา 10 วัน ก็ได้ทั้งความรู้และประสบการณ์อย่างมากมาย เช่น ในการจัดการชั้นเรียน ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ตลอดจนการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นให้ได้ ทำให้พวกเราได้มีความรู้และประสบการณ์ในโรงเรียนเพิ่มมากขึ้น และต้องขอขอบพระคุณคุณครูพี่เลี้ยง ผอ. คุณครู โรงเรียนบ้านคำกลิ้ง ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี และเพื่อนๆที่ไปด้วยกันช่วยเหลือกันตลอด รู้สึกดีและรู้สึกประทับใจมากค่ะ ขอบคุณค่ะ